ตรงมาเรื่อยตรงมา สายเยอะๆ ชิดอีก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  ค่อยๆค่อยๆตรงเนี้ยเมื่อวานหล่นตรงเนี้ยซ้ายไม่หักซ้ายมาพวงมาลัยขืนซ้ายมา ค่อยๆค่อยๆ หักขืนตรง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 ค่อยๆไปไปไป หักขวาไปหน่อยหักขวาไปหน่อย ไปตรงไปขนาดเนี้ยระดับเนี้ยแหละ
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
เหมือนเดิม
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม
ผ่านนะครับ <laughs> เออ
ขึ้นแรงไปหน่อย
โอเค